โอเค
ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะวันนี้อีกไม่กี่วันก็ถึงปีใหม่แล้วนะคะ
เริ่ม การร้อยด้ายจักรโพ้ง
วันนี้เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
ถ้าร้อยให้ง่ายก็หักและขมวด ได้สองทบ มันจะแข็งและร้อยง่าย
ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองสี่ห้า
ร้อยลง
ประเทศไทยเริ่มทดลองกิจการบินเป็นครั้งแรก
ร้อยลง
ที่สนามราชเปทาสโมสร
แล้วก็ร้อยลง
สนามม้านางเลิ้งนั่นเองนะคะ
จากนั้นใช้ปากคีบ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยไทยได้ซื้อเครื่องบิน
ร้อยเข้าไปที่
แปดลำ
ห่วง
มาจากประเทศฝรั่งเศส
แล้วก็คล้องเข้าไปที่ชิงหนีบได้
แล้วก็มี หนึ่งในแปดนั้นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซื้อให้หนึ่งลำนะคะซื้อให้กับรัฐบาลไทย
นะฮะ แล้วทั่วไป เขาจะร้อย
การทดลองการบินครั้งนั้นไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากว่า
ลวดข้างนี้ก่อนแล้วดึงขึ้นมา อย่างนี้ แต่วิธีของช่างตี๋
สนามบินแคบเกินไปแล้วก็
อย่างนี้จะร้อยดูแล้วมัน
ในฤดูฝนบริเวณนั้นน่ะ
หลุดง่ายยาก
น้ำก็จะท่วมถึงนะคะ
ให้หมุนตะขอตัวนอก
เพราะฉะนั้นรัฐบาลสมัยนั้นซึ่งอยู่ในสมัยของ
จากนั้นร้อยด้ายจากด้านหลังเข้ามา
รัชกาลที่หก ก็เลยเปลี่ยนสถานที่มาเป็นที่ดอนเมืองค่ะ
แล้วร้อยเข้าไปที่ปลายตะขอ
คุณสุนันท์ย้ำขอความช่วยเหลือนะคะ คุณสุนันท์สวัสดีค่ะ
จากนั้นจับปลายด้ายไว้ ดึงด้ายลงไปคล้องลวดด้านล่าง หมุนให้ตะขอตัวใน
ตอนนี้จอดอยู่ที่เนินขาเข้า
ลงมา ดึงตรงกลาง
ใช่ไหมคะ
ขึ้นไปคล้องเป็นอันเสร็จ
ตรงข้ามซอย
ตัดด้ายสั้นหน่อย อย่าตัดยาวมาก
เลย
เสร็จแล้วครับเส้นที่หนึ่ง
ค่ะ